ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการถ่ายเอกสารนะครับผมโดยตัวเครื่องตัวนี้สามารถถ่ายเอกสารได้ทั้งถ่ายขาวดำและก็ถ่ายสีนะครับผมทีนี้มาดูกันเลยครับผมก็อันดับแรกเปิดฝาตัวนี้ขึ้นมานะครับผม วางเอกสารต้นฉบับคว่ำหน้าลงโดยให้ชิดลูกศรฝั่งนี้นะครับผม ก็ปิดฝาลงนะครับผมทีนี้ก็เลือกได้เลยว่าเราจะถ่ายแบบ ขาวดำหรือว่าถ่ายสีก็ถ้าถ่ายสีก็กดฝั่งนี้เลยหนึ่งครั้งครับผม สำหรับกรณีที่เราอยากถ่ายเอกสารจำนวนสองแผ่นขึ้นไปนะครับผมให้เรากดปุ่มถ่ายเอกสารตามจำนวนครั้งที่เราอยากได้เลยครับผมสูงสุดได้ไม่เกินเก้าแผ่นต่อครั้งหรือกดได้ไม่เกินเก้าครั้งครับผมในตัวอย่างนี้เราจะทำการถ่ายเอกสารสักประมาณสามแผ่นนะครับผมก็จะกดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ก็รอเครื่องทำงานสักครู่ นี้เป็นภาพที่ได้จากการถ่ายเอกสารนะครับผมจากต้นฉบับเป็นภาพสี